เขาบอกว่ายังไงก็เถอะก็ต้องรอดเพราะพวกเธอเยอะในสื่อเธอคิดยังไงอ่ะอ่ะป้าพูด
อันนี้ อันนี้ ขออนุญาตนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าอยากจะบอกว่ายูทูบเบอร์ทำให้ลุงป้ารอดหรือว่าไอ้คนอื่นที่ทำให้ลุงป้ารอดเนี่ยจริงๆเราต้องดูตามความจริงทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการของศาลใช่ไหมคะว่ามันขึ้นศาลแล้วมันต้องอยู่ตรงโน้นดีกว่าเพราะยูทูบเบอร์ก็ทำเป็นกระแสเป็นอะไรไปเรื่อยๆก็ทำเป็นรายได้กันไปแต่คนที่จะตัดสินจริงๆก็คือ
ค่ะ
ศาล
ใช่ค่ะแต่เขาก็บอกว่าถ้าคดีเงียบๆนะเงียบเหมือนเป่าสากอะก็เข้าคุกกันง่ายๆแต่ถ้าคดีที่มันเป็นที่สนใจของประชาชนแล้วมีคนช่วยกระพือกระพือส่วนใหญ่อีกคดีพวกนี้รอดหมด
มันก็
ลุงกับป้าว่าไงเออ
อันนี้ อันนี้ผมคิดว่า ถ้าถ้าสังคมคิดแบบนี้นะครับว่าถ้าคนที่เป็นคดีดังๆที่มีคนสนใจแล้วจะต้องรอด
ค่ะ อืม
อันนี้ผมคิดว่าคงไม่ใช่
อืม
ครับเพราะคนที่จะ รอดเกี่ยวกับ เรื่องที่ คนสนใจเนี่ย ต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ซึ่งลุงป้าเองตอนนี้กำลัง พิสูจน์ตัวเองในกระบวนการยุติธรรม
อันนี้ฉันถามเองในฐานะที่แบบเรารู้จักกันตรงนี้ที่โต๊ะนี้นะ
ค่ะ
ครับ
เธอสองคนเธอว่าสองคนรอดหรือเปล่า
อันนี้เราตัดสิน ใจสองคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าพยานที่ นำสืบต่างๆ
อ๋อถ้าเกิดพยานเข้ามาต่อให้เป็นความเท็จแต่เราก็แพ้ด้วยหลักฐานเราก็ต้องติดคุกเหรอ
คือ ผมเชื่อว่าตอน
อ่ะก็เราไม่ได้ทำยังไงเราก็ต้องรอดสิเธอก็ต้องมั่นใจสิว่าเธอรอด
คือความความจริงน่ะ สิ่งที่ลุงป้า ต้องเจอทุกวันนี้
ค่ะ
เพราะว่า มันอาจจะส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นที่ลุงให้ ให้ ข่าวในสื่อมากจนเกินไป
อื
มันเหมือนกับคำพูดทุกอย่างมันจะต้องมามัดตัวเอง
ม
ครับทีนี้ก็ต้องมาพิสูจน์ตัวเองด้วยด้วยกระบวนการชั้นศาลซึ่งทุกวันนี้ลุงก็พยายามที่จะออกสื่อให้น้อยลง
แล้วที่ผ่านมาใครใช้ให้ไปออกสื่อล่ะก็ไปที่ในทุกช่องเลยใครเขาเชิญไปก็ไปนั่งหน้าหล่อๆเนี่ยพูดอะไรไปนะก็ขว้างงูไม่พ้นคอก็ไปฉกตัวเองตายอย่างเงี้ยใช่ป่ะป้าปล่อยลุงไปทำไมอ่ะ
ก็คือ ตั้งแต่แรกเราเราไม่ได้คิดว่ามันจะมาถึงมาเป็นแบบนี้ด้วยความที่เราอยากครั้งแรกที่ลุงพาน้องไปผ่าไปผ่าใช่ไหมคะก็คือแบบอยากจะ
อ๋อ
ขอความช่วยเหลืออยากจะอะไรกลัวมันแบบว่ามันจะผ่านไปเฉยๆอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นต้นเหตุที่ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นกับเราตรงนี้แต่ ทุกอย่างที่มันเป็นไปมาเนี่ย เราสองคนนี้คือถ้าถ้าจะไม่พูดเรื่อง เรื่องศาลเรื่องอะไรถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ทำ เราไม่ได้ทำแต่หลายคนเขาอาจจะคิดว่า เอ้ยมันทำแน่มันมีความสงสัยมีความอะไรจนเป็นจนเราเกิดเป็นผู้ต้องหาจนมีอะไรมาพวกเนี้ย ทุกอย่างมันก็คือ
ก็ช่างเขาใครจะพูดอย่างกระช่างเขานะลุงกับป้า
ใช่ค่ะ
ครับ
ถามจริงๆเราสองคนไม่ได้ทำใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ได้ทำแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแบบนี้เราก็คือ ทุกอย่างมันก็ต้องจบที่ศาลในเมื่อเราพูดปากอย่างนี้แล้วไม่มีใครเชื่อไม่มีใครเชื่อสุดท้ายมันก็ต้อง